สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ มีหลายท่านสอบถามมาว่าเวลาเราจะสร้าง ละครหรือนิทานสักเรื่องเนี่ยนะครับ ทีนี้ตัวละครเนี่ยเวลาเรา gen ใน AI เนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อยๆ เราก็จะมีวิธีที่จะทำอย่างไรเพื่อให้ได้ตัว character หรือตัวละครเนี่ย เหมือนกันตลอดทั้งเรื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าเว็บไซต์ Google แล้ว search หาคำว่า Playground ต้องใช้ตัวนี้นะครับ playground.ai ตัวนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป แล้วก็มาสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับโลโก้คลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองใช้ Gmail ใหม่เลยนะครับ คลิกที่ Get Start คลิก Continue with Google นะครับแต่มันก็จะจำค่าเก่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ผมก็ไปเลือกเอาตัวนี้แพนโล2563 ก็แล้วกันนะครับ แล้วผมก็พิมพ์ รหัสผ่านเข้าไป คลิกถัดไป แล้วก็คลิกดำเนินการต่อนะครับ ก็มาจะมาสู่หน้านี้ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ continue with Google อีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณดรโจ้นะครับ ดรกิตศักดิ์ จาก IT Around You นะครับ ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยขออนุญาตเอามาเผยแพร่ต่อนะครับ เราก็จะมาปรากฏหน้านี้ก็จะเป็นเห็นไหมเป็น create ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเรานะครับ เป็น ตัวเลือก แล้วก็มีตัวอย่างให้เลือกมากมายเยอะแยะเลยนะครับ เราก็สร้าง AI เป็นภาพรูปภาพก็ได้นะครับ ก็เหมือนกับ AI ตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Bing นะครับ หรือ Leonardo ก็เหมือนกัน แต่แล้วให้มาคลิกตัวนี้นะครับ ให้เลือก Create on board นะครับ บางท่านอาจจะเป็น Create on Canvas นะครับ ให้เราคลิกตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่ทำไว้ถึงแม้ผมจะใช้ Gmail ตัวอื่นนะ มันก็ยังขึ้นของก็ยังขึ้นมาให้อยู่นะครับ ก็ยังขึ้นมาให้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วตัวนี้เรามากำหนดเป็น Stable Diffusion XL นะครับ ขนาดนี้ เราดูเอาสักเอาหนึ่งรูปก่อนเนาะเอาแบบหนึ่งรูปก่อนนะครับ เพื่อให้ ตัวมันจะเหมือนกัน มาฝั่งนี้จะเป็น prompt มี custom ตัวนี้นะครับตรงอื่นไม่ต้องไปแก้ไขอะไร นะ เราก็มาพิมพ์ prompt เลยนะครับ boy and ถ้าเราเติมคำว่า cute ก็จะเป็นน่ารักนะครับ his and his นะครับ cute เติมสีเข้าไปนะ dragon blue dragon ในป่า เราอยากได้ dragon สีอะไรมังกรสีอะไร เพราะงั้นถ้าเราไม่ใส่สีเดี๋ยวมันก็จะไม่ออกมาหลายสีเวลาเราไปสร้าง ตัวมันก็จะนั่นขึ้นนะครับ อพอเราพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็คลิกที่ generate เราก็จะใช้มังกรตัวสีน้ำเงินนะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แม้เป็นเด็กชายก็มีเป้ มีเสื้อกางเกงอย่างนี้ dragon ก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวต่อไปจะเป็นสำคัญละนะครับ ตัวต่อไปสำคัญนี่ก็คือตัวที่เป็น นะครับ มันจะมีคำว่า seed นี่นี่นี่ตัวนี้เดี๋ยวนะครับ ให้เราคลิกที่รูปเนาะให้คลิกที่รูป ดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ คลิกที่รูปเราดาวน์โหลดเก็บไว้ พอดาวน์โหลดเสร็จตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ที่จะเป็นตัวที่จะใช้นะครับ เราก็ Copy นะทำแถบสีคุม Copy ตัว C ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวเลขกำกับเนาะ แล้วเราก็จะมา ใส่ตรงนี้นะครับว่าคอมมาหน่อย seed ID นะ semi เครื่องหมาย colon นะครับ แล้วก็ Ctrl V วางลงไปตัวเลขตรงนี้จะเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาใส่นิดนึงว่า a boy is running ให้แสดงท่าทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวดูภาพต่อไปก็จะต้องเป็นเหมือนนี้หรือเปล่านะครับเมื่อก่อนเป็นสีเหมือนหรือว่า generate ไปนะครับ เราจะเอาสี่รูปก็ได้เนาะนะครับเพื่อความรวดเร็วนะเห็นไหมครับตัวต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ นะ แล้วเราก็จะทำ ไป is jumping สมมติว่า jumping J U M P jumping สิjumping สิเราก็ generate เดี๋ยวดูนะเขาแตกต่างกันยังไง ไป เห็นไหมครับ jumping กระโดด ตัวต่อไปก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยเราใช้ตัวนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราลองอีกสักอันไหมครับ ลองอีกสักอันหนึ่ง ถ้าเราจะสร้างใหม่ทำไง สร้างใหม่ เราก็จะแก้ prompt ตรงนี้ใหม่เนาะแก้ prompt ตรงนี้ใหม่ ภาษาไทยยังไม่ได้เนาะเราก็ไป generate ก่อน นะครับ generate ไป translate ก่อนนะเช่นเราบอกว่าผู้หญิงไทย ผมยาว สวย ใส่ชุดสี ใส่เสื้อ สีขาว นะ กางเกง สีน้ำเงินนะ เดินไปกับ สุนัขสี น้ำตาล นะครับ โอเค เราก็ก๊อปนี้ไป เดี๋ยวดูนะครับ Copy แล้วเราก็ไปวางตรงนี้ นะ ไปวางตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอารูปเดียวนะครับ generate ใครจะเอาสี่รูปก็ได้ ลองดูนะครับ ตรงนี้ไปเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาจำ seed ตรงนี้ นะ seed ตรงนี้ copy ไป แล้วเราก็ไป วิ่ง is dog go to the forest forest ก็แล้วกันนะ forest ในป่า แล้วเราก็พิมพ์คอมมาใช่ไหม seed id นะครับ seed id seed id ลองพิมพ์ไป แล้วก็ลอง generate นะครับ เห็นไหม ไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นตัวเดิม เห็นไหมครับ หน้าเหมือนไหม เหมือนกันเลยไหมครับ เหมือนกันเลย เราลองอีกทีก็ได้นะครับ go to the city เรา generate อีกทีนะ ครับผม สำคัญตรงนี้ ตรง seed ID ตรงนี้ ที่จะช่วยให้ ภาพเป็น character เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เห็นไหม ล็อกไหมหมาก็สุนัขก็เหมือนเดิม จะไปที่ไหนก็จะเป็น character เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดู เวลาออกจากนั่นนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ รูปนี้ สัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้ แล้วก็ log out ออก แล้วก็ออกจาก Google ด้วยเนาะ ออกจากระบบไป เป็นไงบ้างครับ ก็หวังว่าคงจะเอาไปใช้ประโยชน์ นะ ไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่าลืมต้องขอบคุณดร.โจ้ ดร.กิตศักดิ์จาก IT Around You อีกครั้งนะครับ ที่แนะนำตัวนี้มาให้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ